บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอคุณนะ คุณใด ถือว่าสบายดีทุกท่าน FC ซักผ้า ตั้งใจ ตัวเก่าบ่ต้องซักเลย ตัวเก่านี่ ไม่ ตัวเก่านี่ เมื่อกี้ขายเอานี่ เอา ถิ่มนี่ โอ้ ขยันตัวซัก ซักตัวขาดมันนี่ บ่ เออ อย่าเถียง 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 อันนี้ มาว่าชอบเถียง เดี๋ยวนำซะเลย เนี่ยบ่เถียงไปแบบๆ นี่ บ่แม่นเด้อนี่ เออ เบิ่งดูตัวอย่างไปคือบ่ เออ ซักผงซักผ้าอยู่บ้านเพิ่นนั่นน่ะ เออ สะอาดเด้อ ใช่ปะ เออ เอาแม่ยาวนำนั่นน่ะ ซักแล้วเด้อ น้องจกบ่มีเงินดอก
มี บ่เห็นเงิน
<laughs> เออ ใช่ จักบาท ได้ปะ เงินเธออยู่ อ้ายเดี๋ยวทอนให้ เห็นบ่เงินน่ะ เงินเธอน่ะเลย <laughs> เออ เงินเธอน่ะเลย <laughs> เออ เห็นไหม ถิ่มขาดนะ เดี๋ยวตัวนี้บ่ซักก็ต้องซัก มันมีตัวที่ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้อยู่ ใส่ได้ ใส่บ่ได้ อันนี้ อันเลือกให้เบิ่งนี่ อันนั้นรกเมื่อไรบ้านผมเนี่ย อ๋อ นี่ชุดทำงานนี่เด้อ นี่ เอานี่ ตัวนี้ ซุมที่หล่นนำพื้นบ่ต้องเก็บ มันถิ่มเลย เออ เออ เอามา ให้มันสะอาดเด้อ อย่าให้บอกรายชื่อเด้อ เออ ตัวใดเก่าบ่ต้องซัก ตื่นเช้ามาจักซักผงซักผ้า ว่า นี่เลือกเสื้อให้ซักก่อน เสื้อทำงาน FC นะครับผม นี่ นี่ ครับผม ทำงาน ฮะ มีบ่ล่ะ เออ เออ ใช่ ซักก่อน สิปรับผ้านุ่มก่อนก็ค่อยซักบ่ เออ เดี๋ยวให้ เออ คือ สีชอบมาก สีนี้ ปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ต โฆษณาด้วยนะครับ เนี่ย เก็บเสื้อผ้าผมรกทีนะ รกมากครับผม ตามภาษาอยู่คนเดียว FC นะ คือใส่แล้วก็เตะทุกวัน บางเขาเนี่ยจบนะครับผม FC โอ้ย เดี๋ยววันนี้ให้น้องสาวจัดให้นะครับผม ทำความสะอาดในรอบหลายๆ เดือนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ปรับผ้านุ่ม นะครับผม เออ มันจะความรู้อยู่นี่ไหม คือจริง กามออกไป ปกติผมก็ซักครั้งเดียว FC ผมก็นาน ใส่จนหมดทุกตัวแล้วค่อยซักนะครับผม แล้วพอซักทีเดียวก็นู่นสามกะละมังสี่กะละมังนะครับผม โอ้ อะไรนี่ น้ำพุ โอ้ น้ำพุ FC น้ำพุเลย นี่ไปใส่ไถนา นี่เลย FC นะ โอ้ ถ้ารู้แบบนี้เอามาแต่โดน FC นะ เฮ้ย เธอ ใส่ยางพับมัน เห็นบ่หัน เบิ่งได้ไหม เออ พับมวยให้มันถือดิ โอ้ย เออ รู้ว่ามาซักผ้าแบบนี้เอามาตั้งนานแล้ว FC เออ สบายเนาะ นะครับผม มีน้องสาวก็ดีแบบนี้นี่เองนะครับผม FC นี่ครับ ดูที่เก็บผ้าผมรกรุงรัง <laughs> นะครับ บ้านนอกเราก็แบบนี้นะครับผม FC โอเคนะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ